สำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็จะมาสรุปสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับเงินกลุ่มเปราะบางนะคะสำหรับความคืบหน้านะคะ ก็จะได้รับเดือนละ หนึ่งพัน บาท สาม เดือนนะคะ กลุ่มคนที่จะได้นะคะก็คือ สาม กลุ่มนะคะ ซึ่งจะเป็นเด็กแรกเกิดนะคะ ผู้พิการนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มจะพูดถึงแค่กลุ่มเด็กแรกเกิดถึง หก ปีเท่านั้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็ไปดูไลฟ์สดของคุณอนุวัติจัดให้นะคะ เปราะบางนะคะ เฉพาะกลุ่มที่เป็นเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดถึง หก ปีนะคะ คลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็นำมาสรุปเป็นสรุปสั้นๆให้ทุกคนได้เข้าใจง่ายๆนะคะ ก็คือจากที่ดูไลฟ์สดนะคะของคุณอนุวัฒน์ก็คือพ่อแม่ที่ได้รับเงินเยียวยาจาก สอง มาตรการนี้นะคะ จะไม่สามารถรับเงินในกลุ่มเปราะบางได้นะคะ สามพัน บาทจะไม่สามารถรับได้นะคะ จากที่ทางกระทรวงพมนะคะ ได้มีการเสนอรายชื่อไปทั้ง สาม กลุ่มนะคะ ก็คือจะมีจำนวน สิบสาม ล้านคนนะคะ ตอนนี้ก็โดนคัดออกเหลือประมาณ เจ็ด ล้านคนเท่านั้นเองนะ แต่ทางกระทรวงพมนะคะ ก็จะ ขอให้มีการพิจารณาใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คือวันอังคารที่จะถึงนี้นะคะ ก็ให้รอติดตามผลในวันอังคารนะคะ ตัวแม่บุ๋มเองนะคะ ก็ในฐานะที่เป็นมนุษย์แม่คนหนึ่งนะคะ ก็ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางกระทรวงพมมากๆเลยนะคะ ที่มีการเสนอรายชื่อของกลุ่มพวกเราไปนะคะ ได้เสนอรายชื่อของกลุ่มเปราะบางไปทั้งสามกลุ่มแล้วนะคะ แต่ก็ยังโดนคัดออกนะท่านนะคะ ก็ขอให้พิจารณาใหม่ในวันพรุ่งนี้วันอังคารก็ต้องกราบหัวใจทางกระทรวงพมด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเรานะคะจะไม่ได้รับเงินในตรงนี้นะคะ สามพัน บาทเราก็สามารถเลี้ยงดู ลูกๆได้ใช่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าได้ก็ดีมากๆเลยสำหรับพรุ่งนี้นะคะ ถ้ามีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมนะคะ บุ๋มจะรีบมารายงานให้ทุกคนได้ทราบกันอย่างแน่นอนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ